มาเด้อจ้ากินบักม่วงนำปลาหวาน มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีครับป่าลุง บ่ได้เห็นกันหลายมื้อละ
ป้าลุงบ่เห็นหวัดดีไหม
เดี๋ยวนะ
ไปไส มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า คำโอะโอะ
เขาเอ่นว่า เขาเอ่นว่าคำเยอะ
ยังดี ลกเสียง ลกตัง
เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
บักม่วงส้มอยู่บ่
สมพอดี
เออมาขอ
เอาตัวมันบ่มีนะ
คือบ่ฝานเปลือก
อืม หือ
คือบ่ฝานเปลือก
หมกม่วงอ่อนเหลือเอาตัวนี้
อืม
<laughs> จ้ำแก้วเหรอ จ้ำแก้ว <laughs> จ้าหวาน
ปลาหวานเผ็ด
ไปหมุนหยังมา
คัดบดแดง
ร่างมันหย่อยจะได้หวังเอาขึ้นเลยสิ
คัดบดแดงก็เป็นไง
บ่ โดนๆนั่น
เออ
เข้าปากนั่น
อืม แล้วก็กิน
ยายว่ามันไปไส เลือกมดแดงกับว่าในคาดมดแดง เอาน้ำบ่บัดนี้ ห่วย เว้ยได้แอนของน้ำ <laughs>
อยากตังทายเออตังแลนของน่ะ นี่ครับ นี่ข้ามโจมันต้องจำมากินเลย
ใหญ่โพด อืมมันสิเรื่องใหญ่ง่าย
อืมหายไปนำ
มันบ่เผ็ดดอกมัน บ่พริกบ่เผ็ด
บักปิ๊กว่าไปตังไปตังหน้ามา
ระวังมันหย่อยใส่ของ หือ
ขม
ฝาด ผมก็จะเอา
ขมเปลือกบักม่วง
เอาเลย เอาหน้ามันออก เอาหน้าออก
ปลาลูกกลับ เพราะมันสีแรงของน้ำ
ระวังย้อย อืม <laughs> อิหยัง ขมบ่ ยำเปลือกบ่ได้
อืม มีดอยู่ไส
มีด อยู่หม้องข้าวปุ้น
ใจ
หม้องข้าวปุ้น
ข้างหลังเหรอวะ
หม้องข้าวปุ้น หม้องกระจาดข้าวปุ้น
โย่
เออ เข้าเด้มีด
บาดมือนี่ ตังเอาหนึ่งเด้งนี่ยาย
มายายเฮ็ดให้ มันสิบาดมือ
บ่บาด
อืม อย่าปาดใส่กล้อง ปาดทางนอก
มันบ่ดี
อืม ปาดเป็นบ่ หือ
อืม น้ำปลาหวานหมดเลย
อืม น้ำปลาหวาน
กินกันซะนะ
<chuckles>
ข้าได้สู้กล่องเนาะ
อืม มันสิน้อยแท้ยาย หือ ใช่ค่ะ
แบบนี้
อืม
อืม
มีด
มันบ่ดี บ่
อืม
อีหยังเขากินแต่บัก อีหยังเขากินบักม่วงเขาเอามีมา จังซี่ทำไมล่ะ อืมคำยั่วๆนี่คำน้อยๆ
อืม โอ้ ซดเอาเลยบ่ <chuckles> ว่ามันซดป่นแท้เนาะ ไปอะ หือ
ยังกินบักพริกอะก็ขมๆมาใหญ่
ฮะ
เอ้ยยังเออเออ
อืม บาดมือ อืม
เอาไปปลูกเดี๋ยวพ่อใหญ่
หือหือโอ้ย
เม็ดเม็ดมันนี่
อืมมันอ่อน
ลองเอาไปก่อน บ้านเที่ยงอ่ะบ้านป้าลุงกินกับหยังน้อ บ้านป้าลุงกินกับป่นบ่ครับ อ้าบ้านป้าลุงกินกับข้าวมันไก่
กินหยังล่ะ
กินหยังก็ได้มันง่ายๆที่มันบ่แม่นของยากๆบ่แม่นของแพงๆเอ้ย
อืม ข้าวโรยเกลือ
มันราคาถูกเนี่ย
<coughs>
ข้าวโรยเกลือ
อืม
ลืมไป
โอ้ย หยาบปับปับ <laughs>
<laughs>